อ่าคำถามต่อไปนะคะ
เรียนครับ
ในในการจัดการองค์กรนะคะแล้วก็โครงสร้างในการบริหารงานองค์กรของท่านนะคะท่านมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างคะ
คือในสถานศึกษามันมีขอบข่ายภารกิจของของการบริหาร ตามระเบียบของสบทหรือของกระทรวงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบริหารงานบุคคล งานบริหารงานทั่วไปการบริหารงบประมาณและงานวิชาการ มันเป็นภารกิจ ตามโครงสร้างที่กฎหมายกำหนด ที่ผมบอกเบื้องต้นว่าการใช้คนทำงาน ให้มันตรงกับความสามารถและความรู้ที่เขามีมันเป็นเรื่อง ถ้าเราใช้คน ตรงกับงานที่เขารู้ตรงกับสิ่งที่เขามีความสามารถ งานที่เราบริหารยังไงมันก็สำเร็จ คนที่รู้เรื่องการเงินก็ควรทำการเงิน คนที่เข้ากับชุมชนได้ดีก็ควรจะทำงานบริหารงานบริหารงานทั่วไป คนที่มีหลักคิดหลักการและแนวทางเชิงโปรเซสหรือกระบวนการหรือวิชาการก็ควรทำงานวิชาการ หรือคนที่มีความรู้เรื่องงานบุคคลก็ทำงานบุคคล ตัวนี้เป็นเรื่องปกติขององค์กร แต่เราเนี่ยในฐานะเป็นผู้บริหารเนี่ย เวลาเราจะทำงานกับ เพื่อนร่วมงานในองค์กรคนบางคนเขาเก่ง ถ้าเขาเก่งก็ต้องบอกแค่เป้ายังไงเขาก็เดินไปถึงเป้า แต่คนบางคนเขาไม่เก่ง เราเป็นผู้บริหารต้องนำทำ นำทำคนลงไปหาเขาไปพูดคุยกับเขา ไปพูดคุยกับเขา ไปช่วยเขาทำงาน พอช่วยทำงานแล้วตะล่อมเขาให้เดินทาง ไปหาเป้าสำเร็จเราค่อยถอยออกมา พอมอบงานครั้งที่สองเขาสามารถเดินได้ทำได้เพราะเขาเคยนำทำแล้ว ถ้าคนทุกคน เราลงไปช่วยเขาอย่างนี้ที่เขาไม่เก่ง แล้วถ้าองค์กรที่เราบริหารมีคนเก่งอยู่เยอะๆยังไงองค์กรแล้วก็ไปรอด เราเป็นนักบริหารเราต้องบางครั้งก็ทำตัวเป็นลา แล้วก็หาคนเก่งมาอยู่รอบข้าง ก็หมายความว่าเป็นลาแล้วเอาสิงโตมาเป็นบริวาร เวลาเสือมันจะมากินลามันต้องผ่านสิงโต แต่ถ้าเมื่อไรเป็นผู้นำแล้วก็เอา ทำตัวเองเป็นสิงโตแล้วเอาลามาเป็นบริวาร เอาคนตุ๊ดตุ๊ดติ๊ดหรือคนโง่ๆหรือคนไม่รู้เรื่องมาเป็นมาเป็นทีมงานเนี่ย องค์กรมันเดินยาก เพราะฉะนั้นเราเป็นนักบริหารเราเป็นได้ทั้งลา และเป็นได้ทั้งสิงโตหรือบางครั้งเป็นได้ทั้งเสือ ตอนนี้ก็ฝากด้วยว่า องค์กรจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ หรือขนาดกลางถ้าเราใช้กลไกวิธีการบริหารอย่างนี้ องค์กรที่เราบริหารอย่างสำเร็จ อีกตัวหนึ่งที่เราควรทำก็คือเราต้อง ต้องต้องสร้างสนามพลังบวกในองค์กรเราด้วย ก็คือ mindset คนในองค์กร ให้มองเห็นเป้าหมายให้ตรงกัน ถ้าเป้าหมายมองเป้าหมายตรงกันแล้วเวลาแต่ละกลุ่มแต่ละงานแต่ละฝ่ายเวลาเขาทำงาน มันจะ มันจะตรงไปหาเป้าหมายที่เราที่เราวางไว้ แต่เมื่อเป้าหมายมันไม่ชัดทางจะดีขนาดไหนแผนคุณจะเยี่ยมขนาดใด แผนที่คุณวาง ทางที่คุณเดินก็ไม่ตรงเป้า เพราะฉะนั้นทุกคนจะมองเห็นเป้าหมายให้มันตรงกัน และขอบข่ายพลังงานในองค์กรมันจะต้องเป็นจิ๊กซอว์ตัวย่อย และในแต่ละฝ่ายแต่ละกลุ่มก็จะมีทีมงาน แต่ละทีมงานก็จะมีงานและโครงการที่เขาทำในในในงานของเขา แต่ทุกความสำเร็จที่เราทำในงานของแต่ละคนมันจะส่งผลต่อฝ่ายที่เขารับผิดชอบ ความสำเร็จที่เขาทำในแต่ละฝ่ายมันจะส่งผลต่อองค์กรที่เราบริหาร เพราะฉะนั้น การแบ่งขอบข่ายภารกิจมันก็เป็นไปตามกฎกระทรวงแต่ถ้าบางครั้งงานอะไรที่มันเกื้อกูลกันสัมพันธ์กันก็สามารถควบกันได้รวมกันได้หรือยุบกันได้ เนาะก็ฝากประเด็นการบริหารองค์กรภายใน อย่างนี้ครับ
ค่ะ คำถามถัดไปนะคะท่าน